พูดถึงความรู้สึกหน่อยกันมาร่วมกับคอลเลคชันนี้มันการ X กันมันยังไงบ้างสำหรับเราห้าหนุ่ม
ผมก็จริงๆดีใจมากครับ แล้วก็ตอนแรกที่รู้ว่าได้มา X กับทำ URTHE เนี่ยคือตื่นเต้นมากเพราะเราเห็นแบรนด์นี้มาอยู่แล้ว แล้วก็เราทุกคนมั่นใจแน่นอนว่า วัยรุ่นหรือว่าพวกเราหลายคนเนี่ยมีติดตู้อยู่แล้วครับผม แล้วก็ดีใจที่มีคนช่วยมาเล่าเรื่องราวของพวกเรา PERSES ตลอด 3 ปีที่ผ่านมาผ่าน คอลเลกชันของเสื้อผ้า แล้วก็ได้มีการใส่ความเป็นตัวตนของพวกเรา PERSES เข้าไปในคอลเลกชันนี้แบบเต็มที่เลยครับผมก็ดีใจมากครับ
ครับผม
อยากจะฝากหรือว่าอยากจะเรียกว่าสัมภาษณ์นิดนึงไหมหรือว่าเป็นแฟนที่สนใจอะไรอย่างเงี้ย
อย่างรอบสามที่เป็นแฟน
อย่างเมื่อกี้ที่พี่เขาบอกว่ารอบสาม
มีอะไรพิเศษไหมในรอบสามว้าวๆเลยล่ะ
อ่ะกินทุกคนมองละ
สิ่งที่พิเศษเนี่ย
เออ
ก็คงเป็นคนที่ยังไม่ได้จับจอง ยังไม่ได้ไปใส่กันทุกคนพอใส่แล้วมันจะพิเศษขึ้นมาทันที เพราะว่าอะไร cause you are the pieces of PERSES เฮ้ยคุณต้องมีติดบ้านไหม แล้วถ้าสมมติว่าผลตอบรับคอลเลคชันนี้ดี
เออ
ถ้าผลตอบรับคอลเลคชันนี้ดีเนี่ย จะมีคอลเลคชันต่อไปหรือเปล่า ไม่ทราบ
ผิดคนเหรอ
เดี๋ยวสิทางทีมอื่นดีครับครับผม
มีถุงด้วยนะครับ พวกเราเห็นเลยวันนี้เป็นถุงหน้า PERSES
ขายของไปหรอ
คือต้องมีติดบ้านไปแล้วอะแบบสะสมได้อะ
ใช่
น่ารักนะเว้ยเดินไปแล้วแบบ
เก๋เนาะ
เออ
เหมือนเราเหวี่ยงตัวตลอดเวลา
เออ
ครับผม
ผมก็ขอฝากคอลเลคชันนี้ด้วย
ไม่เห็นหน้าเห็นหน้าที่เห็นแบบถ้าแฟนอินเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยสนใจอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถโซเชียลได้ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
speak ยังไงนะ
official ได้ยังไงบ้างเออ
I come to shop and jump and she's going to Ajara, yeah, and this อ่ะพูดดิ
เอาไป
แค่ you are the เมื่อกี้
ครับหมายถึงให้พูดอะไรนะครับ
แบบถ้าเผื่อแฟนอินเตอร์อะไรเงี้ยมันมี official ยังไงได้บ้าง
แฟนจากต่างประเทศอะไรเงี้ยมา
รอบที่ third นี้รอบที่ third นี้
ครับผม ขอเปลี่ยนภาษาด้วยครับโอเค Okay, so if you guys are interested in this collection of URTHE, you can go check out for the third round that is going to happen very, very soon, and we're gonna let you know very soon also. Okay, so if you like it, stay tuned.
เย่
ฝากแล้วนะอ่ะพูดถึงพรุ่งนี้แล้ว
ครับ
จดใจจดจ่อกันยังไงบ้างสำหรับห้าหนุ่ม
ครับผม
ตื่นเต้นมากเลยครับ
ตื่นเต้นพร้อมกับกังวลครับกลัวบัตรไม่หมด แล้วก็
อยาก กะว่ากี่นาทีจะเอากี่วิกี่วิอ่ะ
สาธุนะพี่
ไม่รู้เลย
คือผมไม่สามารถตัดสรุปได้เลย ว่าจะหมดหรือเปล่าจะภายในกี่นาที แต่ว่าสิ่งที่พูดตลอดก็คือ คือช่วยกันซื้อนะคะ
นะครับก็
คือ ไม่ได้อะไรคืออ้อนเลยอยากให้ไปจริงๆคอนเสิร์ตเนี้ยเพราะว่าทุกคนมันเป็นคอนเสิร์ตแรกของพวกเรา แล้วแน่นอนว่าสิ่งที่เราลงแรงลงใจลงแบบว่าทุกอย่างของตัวเราให้หมดกับคอนเสิร์ตนี้แบบสุดๆไปเลย เราทุ่มชีวิตให้อันนี้ไปเลย เราถวายแบบหัวใจถวายวัดแล้วเอ้ยหัวใจถวายคอนเสิร์ตนี้ไปแล้วครับผม
เอ้ยทำไม
ครับผม
พูดถึงคอนเสิร์ตบอกว่าเตรียมแต่ละคนอ่ะแต่ละ part ตัวเองอ่ะเตรียมตัวกันหนักมากเลย มันเป็นยังไงบ้าง
ผม
หลายคนบอกว่ามีแต่ละคนมีเซอร์ไพรส์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ลองขิงดีกว่าแต่ละคนอะไรเงี้ย
ลองขิงสิว่า part ตัวเองมันจะยังไงบ้าง
ค่อยๆขิงนะ
อุ้ยเรื่องนะกดนี้แล้วปะวะ
รอ
กดที่เขาบอกว่า
อ่ะเริ่มที่จากก่อนก็ได้
ครับผม ครับก็
มีกดอยู่นะ
มีกดอยู่ <laughs> ก็จริงๆก็ผมก็ใส่ความเป็นตัวเองไปในโชว์นี้แหละครับแล้วก็ เรียกได้ว่า work กันมาเต็มที่ตั้งแต่บอกว่า0จนถึง10เลยครับแล้วก็ตอนนี้กำลังจะ เป็น process ในการซ้อมนะก็อยากให้ทุกคนรอดูเพราะว่า เซอร์ไพรส์แน่นอนทุกคนจะต้องแบบ สั่งไปไหน
แสดงว่าอะไรที่ไม่ได้เห็นก็จะได้เห็น
ครับผม
อะไรที่เห็นก็จะไม่ได้เห็น
หรือว่าเคยเห็นแล้วอาจจะได้เห็นมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เรื่องของเกรซเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะหลายคนก็รู้เหมือนกันว่าแบบมันเป็นคอนเสิร์ต
อ่า
เกสเห
ใหญ่หลายคน
โ
รอครับ
ก็
Request การก้าว
ห
เพราะเรา
นะครับ
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
แต่คนก็บอกว่าเราไปร่วมมาหลายคอนเสิร์ตแล้วอันนี้มันเป็นคอนเสิร์ตของเราแล้วอะไรเงี้ยแต่คนคาดหวังว่าจะมีความ
อ่า
เซอร์ไพรส์ยังไงบ้างอะไรเงี้ย
โหผมว่าเรื่อง
จะมีความเซอร์ไพรส์ยังไงบ้างนะครับ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ เรื่อง guest เราก็ต้องผมว่าต้องไป guess กันดู ไปเดากันดู
อ่า
คือมันต้องอุบไว้ก่อนอ่ะ
ว่าเออใช่ไม่งั้นเดี๋ยว่ว่าไม่เซอร์ไพรส์
ใช เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
เพราะอยู่ในกฎว่าห้ามพูดครับอันนี้
ใช่ครับผม
กี่คนพูดอันนี้พูดได้ไหมกี่คน
นั่นแหละครับ
ฮะ
เกณฑ์รับเชิญ
เอาไม่บอกอยู่ว่าห้ามพูดคุณพี่
ไม่ก็ตอบไปเผื่อเธอหลุดเพราะว่าเธอ
ผมอ่านมาแล้วกฎว่าอะไรนะครับ
กอไก่ห้าคน กอไก่ห้าคนขอไข่10
งองูไม่บอก
อันนี้อะไรนะ
ความพร้อมของแต่ละคนดีกว่าเพราะว่าแต่ละคนเต็มร้อยอะตอนนี้ให้ความพร้อมตัวเองเท่าไหร่แล้วเพราะว่ามันเหลือเวลาไม่เท่าไหร่
โอ้โห
เป็นไงฮะ
แล้วเนาะ
จริงๆผมก็อยากจะพร้อมเยอะหน่อยแต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะไม่เยอะมาก <laughs> เพราะว่ารู้สึกยังแบบยังกังวลกับอะไรต่างๆอยู่เลยครับผมก็อยากเต็มที่ให้ได้มากที่สุดครับ
ในส่วนของพี่เนยจะได้เห็นอะไรที่พี่เนยไม่เคยทำปะ
แล้ว นี่นักสืบจะเนี่ยนักสืบแล้วเนี่ย
แอล
คนนั้นหรือเปล่า
ผมว่า
นี่นักสืบแล้ว
คนนั้น
ผมว่าก็คงเป็นอะไรที่
ใหม่
สนุกสนุกอะไรที่นั่นแหละครับ
เกือบ
ก็
พี่ปาม
ความพร้อมตอนนี้ น่าจะยังไม่เต็มร้อยเหมือนกันครับแต่อาจจะแบบเลยมา60-70แล้วครับเพราะด้วยความที่แบบ
อืม
ก็ ด้วยความที่แบบเราก็มีเตรียมตัวกันบ้างแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่แบบ100%แบบตอนนั้นนะครับก็เลย
อืม
อาจจะประมาณนั้นแล้วกันครับบอกได้แค่นี้ครับ
อ่า
คือในเรื่องโชว์อ่ะยังไม่ได้เต็มร้อยแต่ว่าใจคือมาเราพร้อมแล้วเต็มร้อยใช่ไหม
ใจมาแล้วใจมาแล้วใช่ครับ
อันนี้อยากเข้าใจผิดครับอันนี้ใจเต็มร้อยจริงแต่ว่าโช
มัน มั่นใจยังไม่เต็มร้อยแต่เต็มร้อย
ว์เรายังแบบว่ายังไม่ได้เตรียมกันแบบเสร็จ
ใช่ใช่
ใช่ครับผม ครับ ผมเต็มร้อยครับแต่ว่าความอยากความตั้งใจเต็มร้อยแต่ว่าความพร้อมนี่อาจจะต้องรอก่อนอาจจะค่อยๆตามกันมาครับ
อืม เนี่ย อ่า
ใช่ครับ
อ่ะ
ครับผมเต็มร้อยทุกตารางกราฟเลยครับรู้สึกว่า
เออ
เรามานานแล้วครับแล้วก็คิดว่าเราจะทำมันได้อย่างดีแน่ๆเลยครับแต่ว่าตอนนี้มีกราฟหนึ่งยังไม่ค่อยเต็มถึงกราฟเรื่องสุขภาพร่างกาย
แต่คนตั้งความหวังไว้ว่าเราเป็นเสาของวงอะไรอย่างเงี้ย
อ่
เสา
เสา
า
หลัก
เสาหลักของวงอะไร
เสาหลักสะโพก
เป็นเสาของวง
อย่างเงี้ย
ก็
อีก
คาดหวังได้ครับคาดหวังได้
เออ
ก็หวังได้เลย
เออ
พอไม่ผิดหวังแน่นอน
Yeah.
อ่ะคุณแล้วคุณกิต
คือผมใจผมแบบพร้อมแล้วแหละแต่ว่าตารางซ้อมที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะผมว้าวจริงๆเลยนะครับผมมันว้าวเลยแหละครับคือมันมีหลายอย่างที่เราต้องเตรียมตัวที่เราต้องทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำเราก็ต้องทำ เราก็ไม่สามารถรู้ว่าในอนาคตเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ว่าตอนนี้ผมพูดได้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันน่าตื่นเต้นจริงๆครับผมในวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้ที่เกิดขึ้นที่ธันเดอร์โดมเนี่ยมันตื่นเต้นจริงนะครับกับคอนเสิร์ตอะไรนะ ไม่มาพูดถึงคอนเสิร์ตสิ ครับผม
อย่าตีกันอย่าตีกัน
แต่ว่าวันกดบัตรพรุ่งนี้เนี่ย
ตอกเสาหลัก
แน่นอนว่าต้องหมด บังคับนะครับผมว่าต้องหมดเพราะว่าถ้าเกิดหมดรอบแรกปุ๊บ ไม่แน่ว่าอาจจะมีอะไร
เออ
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บมาหรือเปล่าอันนี้พูดไม่ได้ยุ่งจะกดอีกแล้ว
อ่า
ครับผม
แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยวันคอนเสิร์ตเนี่ยมีคอลเลคชันของพวกเราไปขายแน่นอน
ก็
อ่
ใช่
ครับผม
าใช่
ครับผม
แบรนด์อะไรนะจ๊ะ
You are
You are the ครับผม
You are ครับ
ยอดต่อ
โอเคเอาพูดถึงไป on tour หน่อยเนาะล่าสุดแบบว่าถี่ยิบเลย on tour อะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างความรู้สึกว่ามันไปหลายที่หลายประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
ใช
อื่ ม
สนุกครับสนุกมากแล้วคือต้องยอมรับตรงว่าก็บินเหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าเราสนุกมากที่ได้ไปเจอแฟนๆแต่ว่าต่างประเทศแล้วก็แต่ละที่เนี่ยก็จะมี
ใช่
reaction หรือว่ามีวิธีการ approach พวกเราต่างกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
แต่เห็นแบบในคลิปเนี่ยแฟนๆต่างประเทศคือให้การต้อนรับดีมากอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างความรู้สึกตอนนั้นเลยแต่ละคน
มัน ใจฟูครับที่แบบว่าเห็นทุกคนแบบถึงตอนแรกอาจจะยังไม่รู้จักเพลงเราไม่รู้จักพวกเราแต่ว่าพอแบบเราได้โชว์ให้เขาดูเขาก็สนุกกับพวกเราเต้นตามให้ทำอะไรก็ทำไปหมดเลยครับสนุกมากๆ
อ่ะพูดถึงนิดนึงเนาะมันมีเรื่องแบบตอนนี้เนาะมันมีแบบปัญหาซาแซงอ่ะมันเข้ามาแบบอะไรเงี้ยเราอะเดินทางบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่พวกเราเนี่ยเคยเจอกันบ้างไหมหรือว่ามันมีวิธีรับมือยังไง เพราะหลายๆคนหลายๆวงมันจะโดนมากเลยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบตามสนามบินตามโรงแรมตามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรอ
กับการรับมือซาแซงเนาะ
อืม
ครับ
การรับมือส่งให้พี่ป่องเลยครับ พี่ป่องช่วยได้ครับ
<laughs> ที่บอกรับอยู่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับ
จริงๆเราก็
ไม่ส่วนตัวเราเคยเจออะไรแบบแปลกๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะไม่เจอแปลกแต่ว่าก็คือมีเป็นแฟนคลับนั่นแหละครับผมบอกว่าก็คือตามแต่ว่าไม่ได้อยู่ในตารางงานอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เราก็ทำอะไรไม่ได้ครับ
อืม
เราก็จะบอกว่าเราก็จะจริงๆก็ให้เกียรติกันแหละครับ แล้วก็เหมือน
อืม
keep distance แล้วก็ให้เขารู้ว่าเราก็ให้เกียรติกับแฟนคลับทุกคนว่าทุกคนก็มี
พื้นที่ของตัวเอง
วิธีของตัวเองมีแบบว่ามีช่วงเวลาที่จะได้มาเจอเรามาสนุกกับเราจริงๆอะไรเงี้ยผมก็อยากจะให้ไป
ใช่ครับ
ตามที่ทุกคนพร้อมใจกันมากกว่า
เพราะในงานเราก็อยากจะเต็มที่ให้ได้มากที่สุดใช่
ใช่
แต่ถ้ามันแบบเกิดขึ้นมันมีวิธีรับมือยังไงเพราะอะไร
ที่รับมือเหรอครับ
ใช่เพราะว่าบางคนมันแบบบางทีมันไม่คาดฝันแบบประชิดตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบมันอาจจะเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ย
ผมว่าเราป้องกันตัวเองได้เลย ไม่ได้ถึงใช้กำลังไงหมายถึงเราสามารถพูดได้เลยว่าอย่านะเพราะว่าอย่างผมเองก็เคยเดินตาม
อ่า อ่า
อ่า
กับทางม้าลายก็เคยโดนอะไรครับเดินตามเดินมาจับแขนก็มีแต่อย่างหน้าผมมันเป็นอาวุธอยู่แล้วไง
อืม
เพื่อนใส่แล้ว
คือหน้าเรามันค่อนข้างจะแรงอ่ะเราแบบ
เราหันยังไงนะเขาจับแขนปุ๊บเราหันยังไงนะ ปึ้ง
เขาปล่อยเลย
ดึงเลย
เขาก็พังอะเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ทำให้รู้เลยว่าเฮ้ยเราอ่ะไม่โอเคนะอะไรเงี้ยอย่างแบบว่าวันไหนที่สภาพเราไม่พร้อมเนี่ยยังจะวิ่งมาตามถ่ายว่าโอ้โห ไงดีวะ
ใช้สายตาเหรอ
อ่า
ให้แบบออร่าความแบบ
แผ่รังสี
เฮ้ยตอนนี้เรายังไม่พร้อมมันทำให้เขารู้ว่าไม่พร้อมจริงๆนะอะไรครับเพราะว่าเขาก็คง ไม่แบบโอ๊ยจะทันรู้ว่าโลก็มาขนาดนั้นหรอก
อืมครับผม
จริงก็เป็นเรื่องการให้เกียรติกันแหละครับผมว่าทั้งตัวศิลปินด้วยตัวแฟนคลับเองด้วยรวมถึงแฟนคลับคนที่อยู่ในด้อมทุกคนว่าจะ
ครับ
respect ซึ่งกันและกันเลยครับ
ใช่ฮะ
สุดท้ายอยากจะบอกแบบ อยากฝากแจ้งเตือนหรือว่าอยากมาทำอะไรแบบว่าขอพื้นที่ในบางเวลาหรือว่าบางเวลาอะไรเงี้ยกับแฟน
อ๋อ ขอบคุณที่ในบางเวลาก็จริงๆแค่อยากจะบอกว่า เรามีงานให้ตามเยอะอยู่นะครับก็มาตามที่งานได้แล้วก็มาสนุกด้วยกันได้จริงๆเราจะได้แบบว่าสบายใจที่จะใช้เวลาร่วมกันครับผมแล้วก็
อืม อืม ใช่ ผม
respect ซึ่งกันและกันครับแล้วก็กลมเกลียวรักกันครับ PERSES Pieces ครับ
เย่ ครับผม
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ insert แป๊บนึงนะคะ
โอเคไหมโอเคอ่ะมองเดี๋ยวมองตรงนะ
ครับผม
มองกล้องนะคะใส่นิดนึง
คุณนี้บัตรกดกี่โมงราคาเริ่มกี่โมง
10 โมง
10 โมง 10 โมงครึ่งก็น่าจะหมดแล้วเนาะ
พูดเนี่ย พูดกับ10 โมง
5 นาทีหมดแล้วหมดแล้ว
10 โมง 1 นาที
ฝากสักหน่อยเนาะ ก่อนจะจบวันนี้
ยังไงครับปักกี้
ทำไมนะครับ
ขายบัตรขายบัตร
โอ้ยเยอะเหมือนกัน
พรุ่งนี้10 โมงพรุ่งนี้10 โมง
พี่เปลี่ยนกล้องกันแล้วใช่ไหมครับ ก็พรุ่งนี้นะครับ 10 โมงนะครับแอป The Concert แล้วก็ www.theconcert.com นะครับ 10 โมงนะครับ เข้าไปนะครับ Versus the First Concert into the Outer Land 10 โมงนะครับ 10 โมง 10 โมงนะครับ
10 โมงเช้า
เวลา
10
นะครับ
ประเทศไทยใช่ไหมเวลา
โมง
10 โมงนะ
ประเทศไทย
The Concert นะครับ The Concert
ครับ10โมง 10 โมงนะครับ10โมง The Concert นะครับ
10 โมงนะครับ
The Concert
ครับ You are the นะครับ You are the ครับผม
เดอ
โอเค โอเค